สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเป็น อนงค์
ตอนเช้า คุณน้ากินน้ำค้างเป็นอาหารหรือเปล่า หรือว่าตอนกลางคืน คุณน้ามีปีก ไว้บินกลับไปเป็นนางฟ้าไหมคะ คุณน้าทำอะไร ทำไมถึงสวยจัง
ตอนนี้เราจะไปรับแพตตี้นะคะ แพตตี้นางมารอแล้วสักพักหนึ่งละ นี่ไป late โอ้ลืมแว่นไปรับแพตตี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้เราได้แขกรับเชิญพิเศษมาแล้วนะคะ แพตตี้ เกลียดเอ็นจีเรากำลังจะเดินไปที่ร้านซิลิน ไปเอาชุดที่เราเช่าไว้ จากสนามหลวงไปกระทรวงกลาโหมก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร เดินไปไม่เป็นไรหรอก ขออนุญาตเป็นอนงค์หนึ่งวันค่ะ สรุปก็คือเราไม่ได้นั่งตุ๊กตุ๊กมานะแต่เราเรียก Grab มา เจอกันที่รถค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงลานจอดรถแล้วนะคะ ที่สนามหลวง เดี๋ยวเรา แปลงร่าง เดี๋ยวเราจะต้องแปลงร่างแล้วก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ จบคลิปตามล่าหาสถานที่ถ่ายรูปตามอนงค์แค่นี้นะคะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
ไม่ต้องเจอแล้ว